ผมชื่อไก่ ครอบครัวผมมีอยู่ด้วยกันแค่สองคน มีแม่และผม ส่วนพ่อตั้งแต่จำความได้ ผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย และแม่ไม่เคยพูดถึง ผมใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไป แต่ผมเกเรเลยต้องมาเรียนกศน.ผมเริ่มสูบบุหรี่จากการอยากรู้อยากลองและเข้าสังคมกับเพื่อนๆ ผมเข้าเรียนระดับชั้นม.ต้น ของกศน.โดยกลุ่มเพื่อนก็มีหลากหลาย ทั้งเด็กที่ขยันเรียน และเด็กที่ขี้เกียจแบบผม ผมชอบแหกกฎระเบียบของสถานศึกษา ชอบท้าทาย และโชว์ความกร่างในตัวเองออกมาเพื่อเรียกร้องความสนใจในกลุ่มเพื่อนๆ โดยไม่เคารพกฎกติกาของสังคม สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือการได้เจอเพื่อนๆ ในวันพบกลุ่มไม่ใช่เพราะตั้งใจมาเรียน แต่มารวมกลุ่มหาความตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ และผมก็ได้ลองการสูบบุหรี่ที่แตกต่างจากเดิม คือบุหรี่ไฟฟ้า และสิ่งเสพติดอื่นๆ เพื่อการยอมรับและการชักชวนของเพื่อนในกลุ่มครับ ผมกลายเป็นคนติดการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ เพราะคิดว่าเท่ทันสมัย และคิดว่าสาวๆคงชอบ แต่เปล่าเลย โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำมาตลอดนั้น มันส่งผลกระทบและเป็นที่รังเกียจต่อคนรอบข้าง และที่สำคัญเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย สุดท้ายพฤติกรรมการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของผม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมเพิ่งรู้โทษของมันก็วันนี้ วันที่แม่ของผมล้มป่วย เพราะตรวจพบเจอเชื้อมะเร็งในปอดครับ แม่ครับ ผมขอโทษ ผมจะไม่สูบ และยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดอีกต่อไป และสัญญาจะเป็นลูกที่ดี ตั้งใจเรียน
โลกกว้างทางฝันนั้นยิ่งเลือนลา
มีงานมีอนาคต และดูแลครอบครัวของเราครับ
ง
และผมจะเป็นคนดีของสังคม
หนทางขวากน้ำมากมายกลางกัน ไว้เยาว์ไว้งานปล่อยผ่านไปวันวัน เวลายิ่งพันผ่านไปยิ่งไร้ค่า โอ้เด็กน้อย ปล่อยตัวล่องลอยดังใบไม้ร่วง โอ้เด็กเอ๋ย คล่ำครวญโอดโอยช่างน่าเสียดาย เสียดายเวลาผ่านเลยผ่านแล้วไม่กลับ ความสาลวงลับหัวใจหล่นโคลน เสียดายว่าเยาให้เขาทำเรามืดบอด เสียดายเวลาผ่านไป ไม่มา เสียดายเวลาผ่านเลยผ่านแล้วไม่กลับ ความสาลวงลับหัวใจหล่นโคลน